สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจเยอะมากนะครับมีทั้งลีกใหญ่และลีกรองอาลีกรองนะครับลงสนามกันเพียบนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ยังโฟกัสไปที่ลีกใหญ่นะครับอย่างบุนเดสลีกาเยอรมันและพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ คู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแฮร์ธ่าแบรินเปิดบ้านพบกับไฟรบวกอันดับบนตารางของทางเจ้าถิ่นหญิงชราเป็นรองเยอะนะครับเพียงแต่ว่าผลงานฟอร์มการเล่นช่วงหลังเนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับสี่นัดหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับแท็กติก สี่สามสาม ของเทรนเนอร์ซานโดชวาร์เริ่มลงล็อกลงตัวมากขึ้นนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์และสภาพร่างกายที่สดมากกว่านะครับรับมือกับทางไฟรบวกรองจ่าฝูงนะครับซึ่งผลงานซีซั่นนี้ยอดเยี่ยมนะครับเพียงแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยมีปัญหานะครับหลังจากที่เจอโปรแกรมเตะกันแบบถี่ยิบนะครับและแท็กติกการทำทีมของเทรนเนอร์คริสเตียน ชไตรยามออกนอกรังเนี่ยเป็นบอลที่มักเล่นแบบ play safe ไม่บุมบามนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยค่อนข้างไร้ทีเด็ดเมื่อออกนอกบ้านนะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ทีมเยือนนะครับไฟรบวกบุกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมมองว่าชั่วโมงนี้เจ้าบ้านสู้ได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าแฮร์ธ่าแบรินจะมีหนึ่งแต้มติดมือในบ้านได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางแฮร์ธ่าแบรินนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเวสต์แฮมเปิดบ้านพบกับฟูลแลมขุนค้อนของกุนซือเดวิดมอยตอนนี้กลับมาคืนความมั่นใจนะครับหลังจากสองเกมล่าสุดชนะสวยหรูนะครับและสิ่งที่เห็นนะครับคือนักเตะใหม่อานักเตะใหม่อย่างพวกทีโรแคเรอร์ จาดูก้าสกามักกาและลูคัสปาเกต้าเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับทีมได้นะครับตรงนี้ครับทำให้ผลงานของทีมดีอย่างต่อเนื่องนะครับและนักเตะอย่างจารอดโบเวน อาเดแคนไรท์รวมถึงทางปาโบฟอนาตอนนี้ก็กลับมา top form นะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับรับมือกับทางฟูลแลมนะครับซึ่งฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเริ่มเห็นชัดครับว่ามีแผ่วลงไปนะครับและสไตล์การทำทีมของกุนซือมาโกซินวาเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่เกมรับเนี่ยค่อนข้างย่วมนะครับรวมถึงวันนี้แนวรุกกองหน้าตัวเก่งอย่างอเล็กซานดามิโตวิชเนี่ยก็สอแววไม่ฟิตด้วยตัวนี้ครับดูแล้วทำให้มีปัญหาเยอะมากครับนอกรังแบบนี้ก็ถือว่าเชื่อใจลำบากโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ทีเวสต์แฮมครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า กับ ศู ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับดูแล้วหากไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเองนะครับผมมองว่าเวสต์แฮมครับมีโอกาสต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางเวสต์แฮมนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอาทิตย์นะครับเชียร์แฮร์ธ่าแบร์ลินและเชียร์เวสต์แฮมนะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ